เริ่มจับขึ้นมา วันนี้เมื่อกี้ แต่ละบ่อนะครับ ต้องมาเช็คก่อน ค่อยจะสามารถแบ่งได้ ต้องรู้แผลมันก่อน เพิ่งจับมาเมื่อกี้นี่ ไม่ค่อยชัดหรอก เพิ่งจับมาสีก็ยังไม่ขึ้น จะมีสาย ฮิปโป ฮิปโปที่ว่าพ่อเคยกัดชนะ ผสมกับลูกนอก แล้วก็จะมีสายเก่าเป็น พ่อนี้เป็น P1 E1 เขียว P1 บวกกับ PM ที่ว่าเก่งๆของปีที่แล้วชุดนี้เป็นชุดเก่ามารวมกันแต่ว่าลูกเคยเอามาลองแล้วครั้งหนึ่ง เป็นปลาย มีไอคิวหลอกกัดหน้าเก่ง แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นแดงลูกนอก แดงลูกนอก ตัวนี้พ่อจะเป็นหน้าจัด ผสมกับแม่หน้าจัดเหมือนกัน ต้องลองกันนะครับเดี๋ยวจะเปิดแบ่ง